อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันอุ้ยแต่ถ้านัดดูอย่างนั้นก็คือปาร์ตี้กันอยู่แล้วไง
ไม่ใช่ไม่ได้
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว
เพราะอีกวันอีกวันมีถ่ายนี่เรายังไม่ได้ปิดกล้องกันเลย
อีกวันหนึ่งมีทาง นั่นแน่
เอาจริงก่อนไหมพี่ก้อย
เลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ย นี่
โอ
ไม่มากองอ่ะ
้
เอาเปรียบ
อ้าว
ครับ
กัน
ตาม
ผมไม่ว่าง
มากเลย นี่ มากองวันนี้นะต้องบอกว่าทุกซีนเนี่ยเพิ่งได้พักเนี่ย
อืม จริง
on stage อะ
คือตา
ดีแล้ว
ไปเนี่ยเล่นไปอ่ะ ตาง่วง
ตาต
แต่
ทั้งคู่เลย
ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้อันเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ตาง่วง นี่ตาลา
โอ้ย
โอ้ไม่ดีว่ะไม่อันนี้ไม่ดีว่ะ
โอ้ย
โอ้ตาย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 
ก็มันก็ได้อยู่แต่มันดูคลั่งรักไปบิวว่าไงอ่ะเธอมา
เออมัน
น้ำอุ่นใส่มะนาวเกลือ
ปามหน่อยได้ไหมล่ะน้องเธออ่ะ เพื่อนเธออ่ะ
คือมันทำให้คนอื่นรำคาญนะตอนเนี้ยแบบมันคลั่งรักเกินไปอ่ะ
นิดๆช่วยให้เสียง มาได้ค่ะ
อุ้ยใช่ว่าคลั่งรักได้เลยเหรอ
ข้างลงข้างรักอะไรเรา
ให้รักได้เปล่านี่อันนี้คอมเมนต์นี่คอมเมนต์นี่คอมเมนต์
เธอรู้เปล่าว่าว่าพี่โดเขาไม่สบายวันเนี้ยพี่บิวเธอไม่มาดูแลเลย
เป็นโควิดก็บอกตรง
ฉัน งงที่เธอวีนใส่
ๆอุ้ย เป็นเพลงหมดเลยเพลง
โอ้
เมื่อวานไงเมื่อวานพี่โดนแก๊สนี่ไม่ไม่เป็นไรเลยเหรอ
อะไรนะ
หามีโดนแก๊สด้วยเหรอ
อ๋อเมื่อวานเนี่ยเหรอโอ้
มีแก๊ส เออ
หน้าแบบ มันร้อนมากอะแค่นั้นเอง
เออเออเออ แต่เธอขยันถ่ายกันเนาะ
ละครจะออนแล้วครับ
ก็คือไง นี่เราจะออนแล้วไง
ใช่ครับละครจะออนนะครับ
ก็ต้องถ่ายครับ
ใช่
ยังถ่ายไม่เสร็จเลยครับ
มันจะออน
มีคนบอกเหม็นความรักอะเหม็นความรักอะไรวะ
แต่เรา เรา
ใครรักกันไม่มีครับ
เรารักกันใช่ไหมพี่นิว
อุ้ย
ก็ได้ บิวบิววันนั้นที่เราไปตั้งแคมป์ล่าสุดที่ไปถ่าย
ครับ
Mission Seven อะโดนัทเขาน้อยจริงปะวะ
อะไรครับ
ไม่ หรอกคิดไปเอง
ตอนแรกฉันไม่คิดแต่ว่าทุกคนในช่องบิวฉันหมดเลย
คือ
พี่นิวโดนัทร้องไห้เลยนะอย่างเงี้ย
คืออะไรเขาเขาเขาบอกว่าโดนัทร้องไห้เหรอพอเช็คเทปอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาบอกว่าพี่นิวไปดูตอนถ่ายสดๆสิโดนัทแอบไปปาดน้ำตาอยู่ตอนที่บอกแซวว่าหน้าแดงฉันว่าจริงเหรอวะ
ปาดเหงื่อ
เหงื่อค่ะเหงื่อเหงื่อเหงื่อ
เออฉันเลยรู้สึกผิดเนี่ยฉันเลยจะออกค่ายนี้ให้อ่ะค่าที่รถลากอ่ะ
เดี๋ยวช่วย
เอาสิเอาสิไม่ติด
ช่วยออกได้ไหมล่ะ เอ๊ะนี่ผมบอกตรงๆเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ผมบอกตรงๆเลย
ว่า
ผมเอารถไป ค่าตัว พร้อมกับบวกไปหมด และผมต้องซ่อมอีกสองหมื่นตอนนี้รถอยู่ที่อู่ แล้วยังไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่กี่บาทนะ
ยังยังไม่มีอีกมีบวกอีกมีบวกอีกหมื่นกว่าบาท
อืม
ตอนเนี้ย
อืม
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลก็คือขาดทุนแล้วยังไม่พอแล้วก็ชวนบิวให้ซื้อรถแบบตัวเองด้วยอีกคันหนึ่งตาม
ใช่ ตอนนี้เขาไม่กล้าซื้อแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> แล้วพี่ช่างภาพว่าไงอ่ะ
ฮะ
พี่
พี่ยังภาพเขาก็
อ๋อพี่พี่เตีย
ช่างภาพ
ชอบอยู่
เตีย
เออเออเพราะว่า
ไม่คือพี่เตียเขาเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วตอนนั้นเขาไปเอารถที่เชียงใหม่เขาซื้อรถมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมรถตู้
เออ
แล้วก็มีอาการเหมือนแบบพวกหม้อน้ำรั่วอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆอ่ะเหตุ อ่าอาการมันเกิดมาจากว่ามันร้อนเกินพี่นิวหมายถึงว่าเหมือนมันเหมือนกับคนอ่ะที่แบบ
อืม อืม
อาการเป็นที่สโตรกอ่ะที่แบบมันร้อนเกินแล้วทีนี้เครื่องน้ำในเครื่องหล่อเลี้ยงเนี่ยมันจะแบบ
อืมอืม อืม
มันหาที่ออกที่ระบายเพราะน้ำมันความเดือดของมันเยอะเกิน
อืม
แล้วทีนี้มันก็เลยยัดกันไปเรื่อยเรื่อยๆจนแบบท่อไอ้ตรงที่มันเป็นข้อต่อมันแตก แล้วมันก็ไปแรงแรงของมันมันไปอัดข้อต่ออันอื่น ทำให้ตรงอื่นรั่วไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมอ่ะมันมีที่มาที่ไป
เรียกแล้วอย่าบ่นผมผมเป็นคนชอบเจ็บครับ
เฮ้ยเฮ้ยแฟนคลับเว้ยอุ้ยน้องแมว
แอดมิน แอดมินผมเอง พี่
แอดมินปากแจ๋วนะ
พี่บิวดูดูน้องๆหน่อยสิ
เออไหนมีน้องกี่ตัวละ
อะไรนะฮะ
มีน้องกี่
น้องเหรอ
ตัว
น้องเหรอน้องดื้อมากเลยนะ
ไหน อยู่ไหน เมื่อวานไปถ่ายสดๆกองลมพัดผ่านดาวกูวัดบอกว่าไม่ให้ฉันเข้ากองเพราะว่าอยากให้บิวมาเป็นพิธีกรฉันเลยงง
น่ารักมาก ใช่เหรอ
ว้าย
จริงเหรอ
พี่
เพิ่งคลอด
อุ้ย
ตัวน้อยโอ้
อุ้ยดูหน้ามันสิ
<laughs> แบว
ใช่แล้วก็อยู่ในนี้
เธอโชว์
สองตัว
คนรักแมวสิไหน
ใช่
ดูสิโอ้อ่ะอันนี้ก็น่ารักอันนี้น่ารักกว่าแมวอีกอ่ะแต่ขอดูแมวต่อได้ไหม
โอ้ น่ารักน่ารักเยอะ
น่ารักหรอ
ตอนนี้มีแปด
คุยอะไรกัน
เออเฮ้ยเธอเธอละครจะมาแล้วจันหน้า
จ้ะ
บอกหน่อยทีเด็ดของบทตัวเองเป็นไง
อะไรนะคะทีเด็ดอะไรนะ
ทีเด็ดแบบอยากให้ทุกคนรอดูเลยละครจะบอกว่าคือต้องแบบมีแรงกระเพื่อมเยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ออนละครจันทร์อังคารมาประมาณเดือนกว่าๆกลับมาแล้วนะ
จะตกไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้หยุดผลิตละครนะ
อ๋อ เขาไปดีเบตใช่ไหม
เออเขาไปดีเบตไง
อ๋อ
ตกนะ
เรื่องเนี้ยบิวสัญญาเริ่มไปละการการขายการอาการคนแรกการขายละครเลยเร็วๆ คนดูเยอะอยู่เนี่ยวันเนี้ย
ขายละครครับ
อ๋อขายละครเหรอคะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมละครจะออนแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆคือซีนขายมันเยอะมาก คือที่เห็นใน เอ็ม วี มันมาแบบเล็กๆใช่ไหมคืออยากให้ดูทั้งหมด ยังไงดีอ่ะ
แล้วก็นี่คือการกลับมาของ นางเอกช่องเจ็ด ในเรื่องฤทัยวดีเรื่องนี้นะครับผมฝากไว้ด้วย
กลับมาจากไหน
อืม
กลับมาจากเชียงใหม่
อ่ะกลายเป็นโดนัทฝากเหรอ โอ้ยเขาเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาดราม่าไง เรื่องนี้ดราม่าไหม
โอ้ยไม่
มีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เรื่องนี้ก็มีแต่ว่าไม่เจอ
เรื่องนี้พระเอกก็เจ้าน้ำตานะ
เออจริงว่าเอกเจ้าน้ำตาแล้วเรื่องเนี้ย
ลองให้เก่งเหรอ
ไม่มี
โอ้โหสุด
อืม
เอะอะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
ไม่มีไม่มี
เนาะ
เออต้องรอดู
แล้ว ของพี่บิวอะของพี่บิวขายขายพี่บิว
นะ เออพี่บิว
ก็ของผมก็
เป็นไงพี่บิวเป็นไง
ก็เรื่องนี้ก็เล่นเป็นสองตัวครับ ที่ชูชูเลยคือเล่นเป็นสองตัว
เออ
เป็นครั้งแรกที่เล่นเป็นรับบทเป็นสอง character ก็นั่นแหละฮะรอลองดูกันฮะ ว่าจะดีไซน์ออกมาได้แตกต่างกันหรือไม่
เออซึ่งการดูมาแล้วดูทั้งหน้าฉากทั้งนอกฉากหลังตัดต่อบิวเล่นเป็นไงต่างกันไหม
หมายถึงสองตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่างบอกเลยว่าต่างคือ
ต่าง
เอ่อความเป็นเสือ ตอนที่อยู่กับฤทัยมันจะมีความแบบน่ารักอะมันจะแบบเฮ้ย
อืม
พี่ชายฉันเล่นแบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยเฮ้ยต้องทุกคนต้องดูแต่ว่าถ้าพอเป็นฟาลั่นก็จะเป็นอีก character หนึ่ง เป็นพี่เสือต่อหน้าคนอื่นก็จะอีก character หนึ่ง
อืมเออ
หนูไม่ได้ spoil ใช่
อ่ะแล้วแล้วแล้วบอกบทพี่โดอ่ะบทพี่โดอ่ะ อันนี้ภาพใน เอ็ม วี นะ หน้าแดงเวอร์
ของ
คือดูดูไม่ได้เลยเน็ต
ของพี่โดอ่ะพี่โดคือคือเท่มากแล้วตอนที่อยู่กับฤทัยก็จะแบบมีอีกมุมนึงอะไรเงี้ยที่แบบ
มุงมิงมุงมิงปากแข็งเป็นผู้ชายปากแข็ง
ปากแข็งเนาะอะไรเงี้ย
อืม
นี่รดน้ำสักหน่อย มันจะได้โตไว
รดน้ำต้นไม้
สงกรานต์เหรอ
จะได้เติบโต
ไม่แล้วเบื้องหลังคืออะไรรู้ไหมพี่โดประคองแขนคนที่เล่นเป็นพระแล้วก็เทแรงมากโอ้ยชอบนี่
นี่นี่นี่ลูกมีลูก
แก้มเหรอ ใครอ่ะ อันนี้ใครนะ
เอง
ลูกเหรออ๋อในเบื้องหลัง
ลูก ใช่
ๆไม่น่าเชื่อว่าการจะลาบวชแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่
แล้วหน้าพี่หน้าพี่โดเบื้องหลังคือแบบสะใจมากอะที่ที่ได้ประคองน้ำเทอะเพราะว่าเทแรงมากจริงๆสำลักน้ำแบบเอิกอักเอิกอักเลยอะ
อ่ะแล้ว หรอ นี่เอิกอักเหรอ เอิกอัก โอ้ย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  บิวบิวบิว
น้ำไปบางทีก็
เธอเคยรู้สึกเป็นส่วนเกินขนาดนี้ไหมในชีวิต
ใช่เดี๋ยวผมจะไปแล้ว ผมจะ
งอนเหรอ
ออกไปหาอะไรกินสักหน่อยวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ย เร็วทำไม
เดี๋ยววันนี้เลิกเร็ว
อืม
เอาเยอะเหรอ
เร็วไหม
เอาอีกแล้วเลยเมื่อวานเราบ่าย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออยู่นะเมื่อวานคือเริ่มแต่บ่ายเลยเหรอ
จริง
ยู นิวหนวดนี่ฟิวจริงๆเลยอ่ะ เอฟ ซี จังเลยค่ะ
อืม อืม เอฟ ซี ค่ะ ดีไม่เอาขันครอบหัวอ้าวออร่ามยังไงอ่ะ ปึ๊ก
พี่รามพี่รามก็แรง
เธอแต่ว่าทำไมเขาต้องเอาน้ำรดหัว มันเป็นความลับของเรื่องป่ะหรือหรือเราได้
น้ำมนต์ค่ะมันน้ำมนต์บอกคร่าวๆ
คือ เออน้ำมนต์เพิ่งสังเกต
ต้องดูเองทุกคนดูเอง
โอเค ขอขั้นหน่
ดูเอ
อยนะ ไปก่อนนะ
ว่า อ่ะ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 
ไปเลยพี่บิว
ไปก่อน
โอเค
บาย
เรื่องความรัก
ไปตี
บายเถอะ
แบด ไปตีแบดแล้วเหรอ
นะ
ฮะเขาจะไปดีเบตเหรอเขาไปดีเบตที่ไหนอะ
นะ ไปดีเบ ตเดี๋ยวผมไปดีเบต
ตีแบด ตีแบด
อ๋อทีแบกโอเคโอเคอ่ะไปออกกำลังกายหนูลูก
บ๊ายบายครับ
จุ๊บจุ๊บครับพี่วินเจอกัน
เอาแม วมาเล่น
see you
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
เบี้ยวงานนะเนี่ย
มีคนคนไม่ทำงานครับ
ทำไมอ่ะ ใคร
พี่เจีย
อ๋ออ๋อพี่เตียไม่ทำงานเหรอพี่เตียไม่ถ่ายอ่ะ
อ้าว อ้าวพี่อ้าวพี่เจก็มาเหรอ
บ้าน โอเคไปก่อนนะ
บ๊ายบายพี่วิวเจอกันครับ
บ๊าย บาย
บายครับ
อ่ะเดี๋ยวทีมเธอจะมาโปรโมทวันที่สิบห้าพฤษภาเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วพี่นิวพี่นิว
มาจริง ไหมเนี่ย
ไปสิโถ เขาเบรกกองให้เป็น เขาเบรกกองให้เป็นโปรโมท
ห้ามโกหก
เอาค้างอยู่ก็ทำหน้า
นะ อ้าวค้างเลย
ทำหน้านิ่งใส่อยู่
ไม่มันยังอ่ะ
ค้างเลย ไปทางค้างซะแล้ว ค้างปะเนี่ย
นี่ไง
อ่ะกลับมาแล
ในฤทัย้
ว
มันไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่าน
อืม
เป็นหรือตายไม่ยอมไม่ชั่วความชั่วร้ายได้พบผ่าน
มีความสุข
เห็นไหมเพลงปล่อยแป๊บเดียวแฟนคลับร้องได้แล้วพิมพ์มาแล้ว โดโด
เก่งมากครับผม
เธอแบบร้องเพลงประกอบละครด้วยได้ไหมวันที่สิบห้า
อุ้ย ฟังฟังเสียงก่อนนะไม่รู้ว่าเสียงจะหายทันหรือเปล่า
อ่ะถ้าเธอไม่ร้องเดี๋ยวให้การร้องนะ
อุ้ยเขาลองพอนะเอาดี
เฮ้ยอย่า
จริงเหรอ ไหนลอง test หน่อยได้ไหม
โซ
ฮะ ไม่ต้องถามก่อนว่าวันนี้ที่พี่นิวไลฟ์พี่นิวมีอะไรหรือเปล่าแบบเราเข้ามาขัดหรือเปล่า
ไม่ขาดเธอฉันไล่เหงาเหงาทุกวันเลย เหงามาก
ทำไมอ่ะมันมันมันต้องการมีคนมาอยู่เคียงข้างเนี่ยหรอ
ใช่มันต้องการมีคนชนแก้ว
เงินก็คงไม่ใช่พวกผมมาแหละ
อู้ มีคลิปนะมีคลิปนะเอาไหม
อุ้ย มียาวนี่มียาวกว่าเยอะ
อ๋อเหรอ เอามาแชร์หน่อยได้ไหมล่ะโอ้โห แล้วดูสิเธอทั้งกองมีเธออยู่สองคนเหรอวันเนี้ย
ไม่เราเอาจริงๆอ่ะเราเพิ่งได้พักหลังเบรกตอนเย็นเมื่อกี้แล้วก็เขาก็ให้อ่า ทีนี้เป็นคิวแบบ
กลัวงึม
พวกพี่ผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือผมอ่ะ
ขายทั้งวัน
ผมสองคนอ่ะผมสองคนลุยกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งได้เบรกเมื่อกี้
จริงเหรอเนี่ยเป็นดาราเธอบ้างได้
เออแล้วก็มี มีไนท์มีไนท์อยู่ซีนหนึ่ง เขาก็เลยกันเดี๋ยวให้ถ่ายดีไม่ดี
อ๋อ
ไม่
อะไรของมันวะ อุ้ย ฉันฉันยังได้ยินเสียง action อยู่เลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เธอ
ใช่
จะถ่ายทันถูกไหม เรางานละเอียดนะย้ำก่อน
นี่ นี่ เขามีเพลงมาตอนนะจะไม่ยอมแพ้พ่าย จะไม่ขอหยุดยั้งศรัทธาอยู่ที่หัวใจ
นี่
ดีใจไหมไม่รู้
เธอแล้ว
ที่
ขยันร้องด้วยนะแต่เสียงเธอไม่ได้แล้ว
สิบห้าใครมาโปรโมทบ้าง ใช่คือผม เมื่อวานผมก็อยากร้องผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
มันโถ แต่ตลกอ่ะเธอแต่เบื้องหลังตลกเยอะเลยนะหรือไทยบดีอ่ะ
ค่ะ
อะไรนะครับ
จกกับเบื้องหลังตลกเยอะที่เธออะไรนะชอบไอ้นี่ขากันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเตาะขาเหรอ
เตะ
เออเตะขา
พูดได้เหรอ เตะ ที่หนูเตะอะ
เตะขาไ
เตะอะไร
ก็ตอนที่
ง
คุณยืนแล้วหนูเตะอะ
ก็ดูนั้นไม่สนใจอ่ะ
เตะใครอ่ะ นั่นหนูชอบเตะใครอ่ะ
ไม่ มันอยู่ในเบื้องหลังไงใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้วอะไรมาชอบเตะคงเตะไข่อะไร
ไม่ เฮ้ยพี่นิวพี่เกดคนมา มีแฟนคลับบอกอะ
พี่นิวเบื้องหลังมันจะเยอะได้พี่เกตมาค่ะจริงเหรอเกตมาเหรอ
จริงเหรอ
เกต มาจริงเหรอ
ก็เนี่ยมีคนคอมเมนต์
แล้วเราจะเชื่อเขาได้ไง
เออไม่รู้
เออ เราเชื่อเขาไม่ได้
นี่ก็ดีครับมันเข้าไปดูได้อะว่าใครเข้ามานี่ไงพี่เกเข้ามา
อ้าวพี่เกตเข้ามาจริงด้วย
ไหน
เฮ้ย
ยังไม่เห็นเลย
น่าพี่เกตพี่เกตพี่เกตพี่เมื่อกี้อ่ะก่อนที่
ไม่
เก่งคลองตะเคียน
ผมจะเข้ามาคือ พี่นิวเขาบอกว่า
อุ้ยนี่ไงเกตกดหนึ่งอ่ะ
เกตไม่ลง เขาบอกว่าพี่เกตไม่ได้เนี่ยไม่ได้ลงไอจีมาสี่วันแล้ว
แล้วก็คิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลยแล้วก็ดู story ที่เขาทำอย่างนี้ อืมอืมรักเหมือนกันนี่
หุยเก็บรายละเอียดเก่ง เกตกดหนึ่งแล้วแสดงว่าคิดถึงนิวหนวดแล้วก็นิวหนวดน่ารัก เกตทำอะไรอ่ะ
ก็กด ก็กดแค่หนึ่งแค่นั้นแล้วก็แล้วก็กดออกเลยใช่ไหมพี่
ไปละ เออ
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะใครวายวายอ่ะเกตพวกเราคิดถึงเกตนะอุ้ย เออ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 อ๋ออ๋อเออเอออ๋อเออเออ
ไลฟ์อยู่พ่อ
ไล่ไล่อยู่อ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วนี่ อะไรอ่ะ นาน อยากอยากดูละครแล้วพี่เกดบอก อ่ะ อ่ะค้างเลย ค้างเลย
เน็ตเราหรือเน็ตนิว
เกด เธอคิดถึงความร้อนหรือเปล่าในกองถ่าย
ดู ดูทรงแล้วเน็ตพี่นิวน่าง่ายดี อยากดูละครแล้วเนี่ยอ้าวพ่อ
เธอ
เออใช่ว่า
ก็เบอร์เฮ้ยอันนั้นคือน้าสั่งหม่องเหรอ
พี่เป็นสอง ใช่
พ่อพ่อจำพี่เกดได้เปล่า
พี่เกศพลอ่ะ
คนไหนวะ
กิ่งอ่ะไอ้กิ่งอ่ะกิ่งวิ่งเร็วอ่ะ
เออจำได้ จำได้
เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อกี้เขาดูใช่ไหมเขาบอกอ้าวพ่อแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่า
พ่อมาแล้วค้างเลยว่ะ
ที่พอเต้นเมื่อกี้
โอ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คือละครรวมเสาห้าเหรอ นะสั่งหม่องก็มา
เออแต่มองแต่มอง
เออ
พอมาค้างเลยว่ะพี่เกด พี่เกดแวะเข้ามาหน่อยไหมพี่เกด
เออ เกเกต้องมารับเชิญแล้ว
ไม่ได้
ใช่อันนี้เขา
ได้
นี่คือใคร
อุ้ย
ไม่อันนี้พี่นิว
ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
ครับ
นะ เดี๋ยวเพิ่งนะเขาหลอกนะมาเล่นเป็นไรฮะเนี่ย
ถ้าเล่นเป็นตัวเหี้ยแล้วก็ไม่รู้แต่ตัวดำขายขาด
อุ้ย เอาแล้วโดนัทล่ะ โดนัทเล่นเป็นตัวอะไรครับนะรู้ไหมเนี่ย
ตัวแรกแรงขนาดนี้แล้วตัวสองไปยังไงอะ
บอกก็เล่นเป็นเฮียเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
คนจะตกแล้ว
ฝนตกลงมาเลยจ้า
เฮ้ยตลกอ่ะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งนะ แต่ว่าใน teaser มันมีพูดถึง อะไรวะกิ่งคลองตะเคียนป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เออคน เขียนบทเขาขยัน
นี่เขาก็ยังพูดถึงพี่เกตอยู่
ทำไมอ่ะหึงหรอ
อยากวิ่งเร็วเกต
หึงหรอ
พี่นิวนั่นแหละที่หึง ไม่ต้องเลย
ต้องทำไมแบบ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
ในเรื่องแบบ อุ้ยเขายังไม่ได้บอกนี่ว่าแบบไม่รู้จักหรอเสาห้าแค่นั้นเฉยๆใน teaser ออกมา
แต่อีเซไม่ได้พูดไปอย่างนั้น
เออ
เสาห้าไง
พี่เซบอกแค่ว่า กิ่งทองตะเกียงไง
อืม
แค่นั้น
อ่ะเถียงกันละค่ะ
มีคน spoil
อืมอ่ะตลกคืออะไร
ก็ก็นั่นแหละบอกว่า
อ้าว spoil เหรอ
เดี่ยวสมเด็จก็อยู่ข้างๆไม่บอกว่าเดี่ยวสมเด็จ
เออ เออนั่นดิทำไมพูด
อ๋อเขางอนอ๋อรู้แล้วเขางอนที่ไม่พูดถึงเขา
เออแล้วทำไมการไม่พูดถึงอ่ะการไป request คนเขียนบทนี่ฉันได้ข่าวฉันไปสืบมาแล้ว
ไม่ก็เอาเดี๋ยวสมเด็จทำอะไรอ่ะเดี๋ยว กระดิกหู ละเล่น
โอ้โหดูดิ
ละเล่นละเล่น
ดูดิ
ละเล่นละเล่น
โอ้โห
ละเล่น
เจ็บเลย
แล้วสรุปเราเป็นอะไรเรางอนอะไรอะเราอะเราหึงอะไรเขาอะ ไปยุ่งอะไรเขาอะ
เน็ตเราหรือเน็ตอยู่หรือว่าเน็ตไม่เน็ตเราปะมันอยู่โซนนี้
เธอ ฉันว่าเน็ตสารยาจ้ะ ฉันว่าเน็ตสารยา
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่
ฉันอยู่สามสี่ห้าค่ะ
หรอ อ้าวเธอหรอจริงเหรอ
อืม
ตายแล้ว แล้วเธอไปตั้งแคมป์กันอีกวันไหนอ่ะเธอชวนฉันด้วยสิ
ไปจริงเปล่า
ไปจริงแต่ว่าฉันขอไปกับน้องการได้ไหมฉันฉันขอไปรถกับน้อง
ได้ ได้เลย
ได
ทำไม้
เธอบอกได้เลย
กลัว มันตับเรื่องไง
เพราะว่าตอนนี้มีคนขับเดี๋ยวฉันลากคุณตั้มไปด้วยดีกว่า อุ้ยแต่ว่า ถ้าแบบกระเทยไปเยอะแล้วมันวุ่นวายเธอ
นี่เขาเปิดตัวแล้วเหรอ
สนุกมันจะสนุกนะ
กระเทยไปเยอะวุ่นวายเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวกระเทยเรื่องเยอะอีก
ไม่เป็นไร เอาแก้วประจำตัวไปก็พอ
โอเคจบรู้เรื่อง
โอเค
สัญญาเติมเน็ตหน่อย
เป็นอันจบ
ทุกอย่างมีให้พร้อม
จบ ไม่เลิศก็เชิญ
เอาละ พี่นิว
ว่า เธอเนี่ย
พี่นิว
เธอไม่ไหวอ่ะ
น่าจะเน็ตเราแหละ
เออ อะไรเธอจะไปถ่ายละครแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้านะ
พี่นิวพี่นิว ดูด้วย
ได้ค่ะ
โอเคโอเค
บุยบุยบุย
บายบายแน่นอน
กันค่ะ
บุยบุยนะ see you ครับจุ๊บ
ครับพี่ไดสวัสดีครับ
ไปครับ บ๊ายบายครับ
ครับ
อืออืออือ
กันต้องกระดิกหูถ้าเธอกันต้องซ่อนแอบหายตัวถ้าโดนต่อยมวย
เธออะไรอ่ะ
ถ้ายอดกันต้องจับ
เห็นไหม เฮ้ยแฟนตัวจริงเสาห้าเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ไปละไปละ
สาวเหนือก็เหนือนักจังบ๊ายบายเธอ see you ครับ
สวัสดีค่ะ พี่นิว
สวัสดีครับจุ๊บๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิว